สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเทียบต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ด้วยนะครับผมก็ท่านไหนชื่นชอบนะก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกวันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็จะมี4คู่มาฝากเช่นเคยนะครับผม ในเกมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับ เริ่มกันที่เกมคู่แรกนะครับไปที่ฟุตบอลบราซิลเซเรบีครับเตะตี 2ครับเกรมิโอโนวอริซอนติโนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอเปราริโอครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านโนโวริซอนติโนเนี่ยนะครับ อยู่ในอันดับที่ 5 ครับปัจจุบันเนี่ยมี 50 คะแนนจาก 31 เกมนะครับในบ้าน 15 แมตช์ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้แค่ 1 ครับยิงไป 23 เสีย 12 ประตู ส่วนโอเปราริโอเนี่ยอยู่อันดับที่ 13 นะมีอยู่ 39 แต้มจาก 31 เกมนะครับก็ 15 เกมเยือนชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในการเล่นเกมเยือนนะ ส่วน ผลงานนะครับล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านเกรมิโอโนวอริซอนติโนเนี่ยบุกไปชนะคูเอบาครับ 1-0 ส่งผลให้ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็มีแพ้ 1 ส่วนโอเปราริโอครับ ช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีครับแพ้มา 3 แมตช์ติดต่อกันและล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้แอตเลติกคัพคาถิ่นเลยครับ1-4 วันนี้ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านเกรมิโอโนวอริซอนติโนครับก็น่าจะยึดผู้เล่นหลักจากเกมที่แล้วฮะลงสนามนะครับโดยแข้งสำคัญนะครับก็จะเป็นนาธาน โฟกาซ่านะครับที่ซัดไป 6 เม็ดกับมาติอุส ฟินโซนะฮะที่ทำไป 5 ประตูส่วนทางด้านของโอเปราริโอเนี่ยนะครับ ก็จะมีวินิซิอุส มิดกอตติกนะฮะเป็นตัวจริงนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับตามโจทย์ล่าสุดเป็นเกรมิโอโนวอริซอนติโนเจ้าบ้านเหนือกว่านะครับที่ครึ่งชั้นบังคับชนะนะครับจริงๆก็ถือว่า เจ้าบ้านมันแกร่งในบ้านนะประกอบกับทีมเยือนก็เล่นเยือนไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ภาพรวมน่าจะเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้จริงๆในบ้านเนี่ย มันสูสีนะครับมีแพ้มีชนะกันนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มณโมเมนต์นี้นะฮะ ทีมเยือนกำลังฟอร์มตกนะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านเกรมิโอโนวอริซอนติโนน่าจะเปิดบ้านทุบไป ไม่ยากนะครับขอเชียร์เจ้าถิ่นครับ โนโวริซอนติโนครับ ส่วนคู่ที่2ครับเราจะไปที่ฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปนนะครับก็ในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะฮะกาดิชเจอกับฮูเอสกานะครับเกมของคู่นี้นะครับกาดิชอันดับที่4ครับมี15คะแนนนะครับจากการลงเล่นไปแล้ว8เกมชนะ4เสมอ3แพ้1ในบ้าน4เกมครับชนะ3เสมอ1ไม่แพ้ใครเลยนะครับผมยิงได้4เสีย1ถือว่าค่อนข้างแข็งโป๊กนะครับส่วนฮูเอสกาก็ค่อนข้างจะฟอร์มดีเช่นเดียวกันครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่6ครับ13แต้มจาก8เกม แมตช์เกมเยือนเล่นไปแล้ว3เกมครับ ชนะ1แพ้ไป2ครับ ยิงได้2เสียไป6นะยิงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ กาดิชเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งจะสะดุดแพ้มานะครับบุกไปแพ้ลาพามัส 0-1 นั่นคือการพ่ายแพ้นัดแรกของพวกเขาในซีซั่นนี้เลยนะครับหลังจาก7เกมแรกเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนฮูเอสกานะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะบูโกสมาได้2-1นะครับก็ทางด้านของ กาดิชเนี่ยนะครับก็น่าจะใช้ผู้เล่น ชุดเดิมแหละนะครับที่เพิ่งจะแพ้มานะครับก็ตัวหลักนะครับในการลุ้นพังประตูเนี่ยจะเป็น อูรี่ทาบาตัสเซ่นะครับที่ เป็นตัวรุกจอร์เจียนะทำไปแล้ว3ประตูนะครับ ส่วนทางทีมเยือนฮะฮูเอสกานะครับ ฮูเอสกานี่ก็จะมี ตัวหลักๆนะฮะเป็นสเปนนะก็จะมีเซอร์กี้เอลิช มีลิเบโดเบลทานนะเป็นตัวหลักนะครับ โจทย์ในวันนี้คือกาดิช บังคับชนะนะครับ ก็คือกาดิชเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สถิติ head to head นะครับก็เหนือกว่านะครับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะชนะมาได้3ซีซั่นติดต่อกันที่เจอกันในบ้านนะครับ ฟอร์มเลยตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าในบ้านก็ยังมาตรฐานดีนะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะมีสะดุดมาเล็กน้อยนะครับที่แพ้ไปนะครับแต่ว่าพอได้กลับมาเล่นในบ้านก็เชื่อว่าน่าจะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้ทันทีครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่กาดิชนะครับ คู่ที่3ครับ ไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับในเวลา 01:45 น.ครับ ลิทัวเนียเจอกับโปแลนด์ สถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับ ลิทัวเนียเนี่ยอยู่ที่4มี3แต้มครับจาก6เกมเสมอ3แพ้3นะครับส่วนโปแลนด์นะครับโปแลนด์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยแต้มเนี่ยตามหลังเนเธอร์แลนด์อยู่3คะแนนนะครับในการเตะเท่ากัน โอกาสที่จะ แซงได้นะครับก็ต้องชนะที่เหลือนะฮะต้องชนะให้หมดนะครับผมผลงานนัดล่าสุดก็คือ ลิทัวเนียนะครับลิทัวเนียเนี่ยบุกไปแพ้ฟินแลนด์ครับ 1-2 ส่วนโปแลนด์เนี่ยอุ่นเครื่องมานะครับชนะนิวซีแลนด์ไปได้1-0นะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะฮะทางด้านของ เจ้าบ้านนะครับลิทัวเนียเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ ใช้ขุมกำลัง เดิมนะครับที่เจอกับฟินแลนด์ในแมตช์ล่าสุดนะครับผม นะก็จะมี ทางด้านของเฟรดองเนอร์นิชกองนะครับกองหน้าที่เป็นตัวเก่าของทีมนะครับที่เล่นไป100กว่าเกมแล้วในนามทีมชาติเป็นตัวหลักนะครับส่วนทางด้านของโปแลนด์เนี่ยนะครับแน่นอนว่า เมื่อเกมที่แล้วนะครับในการอุ่นเครื่องโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยเป็นสำรองแต่ว่าเกมนี้ก็จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับกองหน้าที่ทำสถิติทำประตูกับทีมชาติไปแล้ว86 ลูกนะครับจาก160 เกมนะครับก็จะเป็นตัวจริงแล้วก็จะมีปิตอร์ซิเลนสกี้ครับที่ทำประตูชัยนะครับในเกมที่อุ่นเครื่องชนะนิวซีแลนด์ก็จะเป็น playmaker อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้นะ โจทย์ล่าสุดก็คือ โปแลนด์นะครับต้องชนะ2ประตูนะชนะประตูเดียวเนี่ยจะ หูแหว่งนะครับก็ผมมองว่าโปแลนด์นะครับ ยัง แข็งแกร่งนะครับยังแข็งแกร่งกว่านะครับคือ ก่อนหน้านี้นะครับโปแลนด์บุกมาเยือนลิทัวเนียถือว่าผลงานไม่ดีเท่าไหร่ในการอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆนะครับค่อนข้างจะบีบนะครับก็เชื่อว่า พวกเขาน่าจะทำได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะต้อง ได้ที่2นะครับ ตอนนี้เนี่ยแต้มมันเท่าฟินแลนด์อยู่แต่ถ้าเกิดชนะได้จะมีแต้มมากกว่าฟินแลนด์3แต้มโดยการเตะเท่ากันมีโอกาสได้ที่2นะครับแล้วก็ไปว่ากันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เชื่อว่ายังไงก็ต้องชนะให้ได้นะสำหรับคู่นี้ ลุ้นเม็ด2ไปนะครับเชียร์ไปที่โปแลนด์นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับไปที่เกมคัดบอลโลกโซนยุโรปอีกคู่หนึ่งในเวลา 01:45 นะครับโครเอเชียฮะเจอกับยิบรอลตาร์ สำหรับสถานการณ์คู่นี้เนี่ยโครเอเชียคือจ่าฝูงของกลุ่มนะครับชนะ13ขออภัยครับชนะ5เกมชนะ4เสมอ1มี13แต้มนะครับแต้มเนี่ยเท่ากับเช็คแต่ว่าเตะน้อยกว่า1เกมก็คือถ้าเกมนี้ชนะได้นะครับก็จะทำแต้ม ฉีกออกไปนั่นเองนะครับส่วนยิบรอลตาเนี่ยมันเป็นหมูของกลุ่มอยู่แล้วนะครับ5เกมเนี่ยมันแพ้หมดเลยนะครับยิงได้แค่2แล้วก็เสียไป17ประตูนะครับโครเอเชียเนี่ยนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเช็คมานะครับ 0-0 ก็ทำให้เจอกับเช็คครบไปแล้วด้วยนะครับ2เกมเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยชนะ 5-1 เกม2เสมอ 0-0 ก็ถือว่า ค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะนะครับผม ส่วนทางด้านของยิบรอต้าครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องฮะเพราะแพ้นิวแคลิโดเนียฮะ0-2เจอใครก็แพ้แพ้หมู่เกาะแฟโรแพ้อัลเบเนียนะครับแน่นอนว่าเกมนี้บุกมาเยือนโครเอเชียโจทย์ก็ต้องไม่ธรรมดาครับโครเอเชียก็ต้องชนะ5ประตูขึ้นไปเท่านั้นนะครับถือว่าสูงมากนะครับก็สำหรับโครเอเชียในเกมวันนี้นะครับคาดว่าอาจจะมีผู้เล่นนะครับที่จะเป็นสำรองนะครับ เป็นบางรายนะอาจจะมีบทบาทสำคัญในเกมวันนี้นะครับเนื่องจากว่า ความที่คู่ต่อสู้อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับก็อาจจะให้โอกาสแข้งสำรองได้เล่นบ้างนะครับแต่ว่าตามคาดเนี่ยก็ยังมีพวกอังเดคลามาริชนะครับลูก้าโมดิชก็อาจจะเล่นนะฮะนะครับ ก็ต้องดูอีกทีแต่เชื่อว่าก็ไม่ได้แบบสำรองเยอะทั้งทีมแน่ๆนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนยิบรอลตาร์เนี่ยก็ มันจะมีดาวรุ่งนะฮะที่เป็นดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใน U19 นะครับนะก็คือทางด้านของเจมส์สกอลอนนะสแกลอนนะต้องดูว่าจะสามารถช่วยได้ขนาดไหนนะ แน่นอนว่าโครเอเชีย น่าจะ บุกเรื่อยๆ ชุดนี้เนี่ยจริงๆถือว่าค่อนข้างแข็งด้วยนะแล้วก็ เคยชนะคู่ต่อสู้แบบขาดลอยเยอะนะชนะมอนเตเนโกร 4-0 ชนะเช็ค 5-1 อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นโอกาสที่จะยิงยิบรอลตาร์ 5-0 ขึ้นไปก็ไม่น่าจะยากนะครับนะผมว่าถึงนะครับเชียร์ไปที่ โครเอเชียนะครับโอเคนะฮะนี่คือตัวเลือกที่ฝากกันไว้นะครับก็จะมีเกรมิโอโนโวลิซอนติโนมีกาดิสมีโปแลนด์แล้วก็โครเอเชียนะครับก็เป็นตัวเลือกประจำวันลองพิจารณากันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ happy มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ